สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Som A 2 M นะครับ วันนี้เรา มา พบกัน เย็นไปนิดนะครับเพราะว่าช่วง เช้าผมมีธุระครับวันนี้ ก็ไม่ลืมที่จะติดตามอัปเดตข่าวมาให้ชมกันนะครับ ซึ่งบอกกันก่อนเลยครับวันนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับวันที่แปดนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นเข้าพักจำวัดนะครับที่วัด ปางปุกนะครับ ในตำบล นาไร่หลวงนะครับอำเภอสองแควหลวงตาท่านเดินเข้ามาถึงในอำเภอสองแควแล้วนะครับเข้าเขตมาแล้วครับ อยู่ที่ตำบล นาไร่หลวงนะครับก็เดี๋ยวจะได้ไป สวดมนต์กับหลวงตากันนะครับ วันนี้มาช้านิดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้หลวงตาบุญชื่นได้พักจำวัดนะครับที่วัด ลาดอุดมนะครับ หรือว่าบ้านนาหนุนสอง ในตำบล ผาตออำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ และเมื่อวันนี้ช่วงเช้าก็ได้บิณฑบาต ทำบุญกับหลวง ชาวบ้านทำบุญกับหลวงตาบุญชื่นเสร็จแล้วก็หลวงตาบุญชื่นก็ได้จาริกธุดงค์นะครับ ซึ่งวันนี้ ผ่าน ขึ้นเขามานะครับขึ้นเนินมา เข้ามาในเขตติดต่อเข้ามาในอำเภอสองแควนะครับก็มีชาวบ้านวันนี้มีชาวบ้านห่างๆหมู่บ้านห่างนิดหนึ่ง และแล้วก็เมื่อช่วงบ่ายก็หลวงตาก็ได้ เข้ามาจำวัดเข้ามาในเขตนะครับเข้ามาในเขตอำเภอสองแคว และพักจำวัดที่วัด ปางปุกนะครับ แจ้งให้ทราบก่อนได้ไป สวดมนต์กันนะครับ เดี๋ยวมาชมเส้นทางนะครับเส้นทางวันนี้หลวงตาท่านเดิน ไปดูนะครับบนเส้นทางที่เป็นเนิน ก็ได้ ข้อมูลจากมูลนิธิ กู้ภัยประจำท้องถิ่นนะครับ นี่ครับหลวงตาท่านเดินบนเส้นทางแบบนี้นะครับวันนี้ ทางขึ้นเนินไปนะครับ หมู่บ้านจะห่างๆกันนิด วันนี้ก็อากาศสภาพอากาศก็ร้อนร้อนพอควรนะครับ ออกมาจาก อำเภอท่าวังผานะครับ เข้าไปที่อำเภอสุดท้ายก็คืออำเภอสองแควซึ่งเป็นอำเภอสุดท้ายที่ก่อนที่จะเข้าไปในเขต จังหวัดพะเยามุ่งหน้าไปเชียงรายต่อไปนะครับ อำเภอสองแควนี่เป็นอำเภอ มีการปกครอง สามตำบลนะครับมีแค่สามตำบลนะครับในอำเภอสองแควนะครับ ก็มี ตำบลนาไร่หลวง มีสิบหมู่บ้านนะครับตำบลชนแดนเก้าหมู่บ้าน แล้วก็ตำบลยอดอำเภอเอ้ยมี หกหมู่บ้านนะครับ ข้อมูลนะครับรวมทั้งหมดในตำบลนี้ก็มียี่สิบห้าหมู่บ้าน ก็เป็นส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่เนินนะครับ แต่พื้นที่ก็เยอะนะแล้วพรุ่งนี้ก็ชมกันว่าหลวงตาจะเดิน พ้นอำเภอสองแควหรือเปล่าหรือว่าจะเดิน สองวันแบบที่แล้วมา ก็นี่ครับวันนี้ก็มีชาวบ้านห่างๆนิดนึงก็ชาวบ้านจังหวัดน่านก็ ถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่หมู่บ้านห่างๆก็ไม่ไม่น้อยครับหมู่บ้านผ่านหมู่บ้านก็ประชาชนเยอะเช่นเดิม หลวงตาท่านเดินวันนี้จะเอ่อ มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาของ อำเภอ ท่าวังผานะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากอำเภอสองแควเข้ามารับช่วงนะครับมาดูมามาดูงานก่อนพรุ่งนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่อาสาของจังหวัด น่านในอำเภอสองแควนะครับ จังหวัดน่านนี้เจ้าหน้าที่ดูแลดีนะครับถึงจะมี เป็นห่างๆกันบ้างก็มี ประชาชนมาดูแลช่วยเจ้าหน้าที่ก็เยอะครับ นี่นะครับ จังหวัดน่านนี้มีทั้งหมดเอ่อสิบสี่อำเภอนะครับ กับอีกหนึ่งกิ่งไม่ทราบว่าเป็นอำเภอแล้วหรือยังนะครับคือกิ่งอำเภอภูเพียงนะครับ ถ้าเป็นแล้วก็จะเป็นทั้งหมดสิบห้าอำเภอนะครับ วันนี้ก็เป็นอำเภอสุดสุดท้ายเข้ามาในอำเภอสุดท้ายนะครับ น่าจะน่าจะทะลุไป จังหวัดพะเยานะครับ อำเภอทุ่งช้างฝั่งขวามือนี่คงไม่ไปแล้ว จะเป็นเส้นทางขึ้นขึ้นเนินนะครับเป็นพื้นที่เนินเขาวันนี้หลวงตาท่านเดิน บนที่เนินนะครับ หลวงตาจะเดินได้เร็วนะถ้าหมู่บ้านมีน้อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยเดินขึ้นเนินไปหลวงตาท่านจะเดินเร็ว ต่อไปนี้ก็จะสภาพอากาศก็ ผ่านผ่านหน้าหนาวแล้วก็กลางวันก็คงจะร้อนร้อนร้อนหน่อยพื้นถนนก็จะร้อนหน่อย ถ้าไม่มีฝนตกนะครับ ให้ชมเส้นทาง กันครับ จากเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสากู้ภัย ต่างๆของ จังหวัดน่านนะครับในเขตอำเภอสองแควและเขตท่าวังผานี่ครับชมเส้นทาง เนี่ยครับวันนี้ที่หลวงที่หลวงตาเดินก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้เลยครับ ขึ้นเนินเขา สองสองฝั่งก็จะเป็น มีต้นไม้เยอะป่า สภาพอากาศก็ร้อนนะ จังหวัดน่านตอนนี้มี นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาเที่ยวกันเยอะแล้วนะหลังจากที่เขา เปิดให้มีการท่องเที่ยวได้แล้ว ผ่อนปลนแล้วนะครับ ถึงว่าจะ ผ่านหน้าหนาวมาแต่ว่ากลางคืนก็สภาพอากาศดีนะ สภาพอากาศดีกลางวันจะร้อนนิดนึง จังหวัดน่านนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งเลยนะครับของภาคเหนือนะครับ ที่ประชาชนมาเที่ยวก็ต้องต้องมาแวะครับ เป็นเมืองที่ว่า เป็นที่ราบสูงสภาพภูมิอากาศ ดีครับ ภูมิทัศน์สวยงาม ประชาชนน่ารักนะครับจังหวัดน่านเป็นเรื่องที่ฮือฮามากหลวงตาบุญชื่นท่านเดินมาในจังหวัดน่านทีแรกก็เข้ามาที่ในอำเภอแรกๆก็ไม่มีประชาชนมากนักเพราะเป็นที่เนินราบราบสูงแบบเนี้ยแต่พอเข้ามาในที่ในเมืองเขต เขตเมืองเขตเทศบาลประชาชนออกมาเยอะมากเลยครับ และก็เป็นจังหวัดที่หลวงตาบุญชื่นเดินหลายวันเลยครับ เดินหลายอำเภอด้วยหกเจ็ดอำเภอ เป็นเรื่องที่ น่ายินดีมากที่พี่น้องชาวจังหวัดน่านออกมากันเยอะมากครับลูกเล็กเด็กแดงเป็นครอบครัวออกกันมา พี่น้องชาวเหนือนี่น่ารักครับต่อไปก็จังหวัดพะเยาก็ดูกันไปครับจังหวัดพะเยาน่าจะทะลุไปเชียงรายแล้วหลังจากนั้นก็หลวงตาท่านจะเดินไปที่ที่ไหนก็ต้องชมกันวันต่อวันครับ ก็ติดตามกันไว้นะครับที่ช่อง Som A 2 M เราจะนำข่าวการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นมาให้ชมกันนะครับ ส่วนภาพข่าวต่างๆข่าวสดๆก็มีหลายๆช่องนะครับที่ นำข่าวข่าวมาให้ชมกันสดๆมีรายงานสดก็มีก็เข้าไปดูกันได้ครับเป็นเพจท้องถิ่นบ้างเป็น จากช่อง ต่างๆบ้างก็เข้าไปดูกันได้ครับส่วนช่อง Som A 2 M นี่จะเป็นเสนอข่าวนะครับเป็นข่าวสรุปข่าวมาให้ชมกัน เราจะไม่ไปเกาะติดหลวงตาท่านมากนะครับก็นำข่าวมาก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัครประจำท้องถิ่นต่างๆครับที่เราได้ข้อมูลจากท่าน บางครั้งเราไม่ทราบก็ขอ ขอจากท่านโทรศัพท์ไปถามท่านก็ให้ข้อมูลดีครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช่คนท้องถิ่นทุกๆที่นะครับ ก็ต้องศึกษาเส้นทางกันไปวันต่อวันนะครับ ก็วันนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นท่านจำวัดนะครับ ที่วัดปางปุกนะครับ ตำบลนาไร่หลวงนะครับอำเภออำเภอสองแควจังหวัดน่านนะครับ เย็นนี้ก็ไปฟังหลวงตาบุญชื่นสวดมนต์กันครับ ไป ไปฟังหลวงตาทำวัดเย็นครับ ตอนเช้าก็ไปทำบุญตักบาตรกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำบุญเสร็จแล้วหลวงตาบุญชื่นก็ได้ จะออกจาริกธุดงค์ต่อไปก็ไปชมกันครับว่าจะไปในตำบลใดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาสวัสดีนะครับ